จะมาแนะนำเรื่องการจำคอร์ดนะครับ มีน้องๆ ติดปัญหาเรื่องการจำคอร์ดครับเวลาเราเล่นเพลงต้องดูเนื้อตลอดนะครับ มันมีวิธีการจำสำหรับเทคนิคของผมนะครับ มันมีวิธีการจำคอร์ด คือเราต้องรู้อย่างอันดับแรกต้องรู้คือรู้เรื่องของคีย์นะครับ จะคิดว่าเออคอร์ดมัน ถ้าคอร์ดพื้นฐานเนี่ย30 40 30 40คอร์ดอย่างเนี้ย แล้วจะไปจำได้ไงว่าเพลงไหน มันจะไปเล่นคอร์ดอะไรอะไรเงี้ยนะครับ วิธีการจำก็มีอยู่นะครับ คืออันดับแรกเราต้องรู้เรื่องคีย์ก่อน ผมเคยสอนประจำเรื่องคีย์นะครับ เรื่องคีย์มันก็มีประโยชน์กับนักดนตรีกับนัก เล่นกีตาร์เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ พอเรารู้เรื่องคีย์เรารู้ว่าเพลงเพลงนี้มันคีย์อะไรครับ เพลงทุกเพลงมันจะมีคีย์ของมันนะครับ มันจะมีคีย์ทุกเพลง เพลงทั้งหมดในโลกนี้มันจะมีคีย์ทั้งหมดนะครับ พอเรารู้แล้วว่าคีย์อะไรทีนี้บางคนถามว่าจะรู้ได้ไงว่าคีย์อะไรนะครับ การดูเบื้องต้นนะครับ อย่างง่าย ๆ ก็คือเพลงนั้น ขึ้นต้นด้วยตอนร้องขึ้นต้นคอร์ดแรก ด้วยคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคีย์นั้นครับแต่มันไม่100%นะมันประมาณสัก90 95%ครับอย่างเช่นเพลงอ่ะ เพลงนี้ยกตัวอย่างง่ายๆไทยเยอะขึ้นมานะ ผ่านไป2 ปี ที่เธอเห็นไหมขึ้นด้วยคีย์ G มันก็คือคีย์ G นะครับ เห็นไหม นะแล้วก็ พักสายตาเถิดนะคนดี มันขึ้นด้วย A ก็คือคีย์ A เห็นไหม จากมานานถึงจังเลย เพลงคิดถึงบ้านขึ้นด้วยคีย์ D ขึ้นด้วยคอร์ด D ก็คือคีย์ D อย่างเงี้ย มันก็สามารถดูได้นะครับเบื้องต้น พอเรารู้คีย์แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องไปดูที่กลุ่มคอร์ดกลุ่มคอร์ดของคีย์นั้น คีย์คือกลุ่มคอร์ดนะครับ ผมก็อธิบายหลายรอบแล้วเรื่องคีย์พอเรารู้เรื่องคีย์แล้วเนี่ยพอเราเข้าใจเรื่องคีย์แล้วเรารู้แล้วว่าเพลงนั้นคีย์อะไร เราก็จะ ตีวงแคบขึ้นมา วงแคบตีวงแคบลงมา ให้เหลืออยู่ประมาณ5-6คอร์ดเพราะในกลุ่มคีย์มัน จากที่เราต้องรู้ว่าคอร์ดมันมีทั้ง30-40คอร์ด พอเรารู้คีย์ในเพลงเพลงนั้นแล้ว มันก็จะตีวงแคบมาเหลือแค่ประมาณ5-6คอร์ด อย่างเช่นคีย์ G เงี้ยคีย์ G ก็มี G คอร์ด G นะคีย์ G มีคอร์ดอะไรบ้างคอร์ด G minor A minor C D B minor นะคีย์ A มีคอร์ดอะไรบ้าง A A C sharp minor B minor E F sharp minor อันนี้คือคอร์ดของ คีย์ A แล้วก็มี B flat B7 ตัวหนึ่งครับ เห็นไหม พอเรารู้แล้วว่าเพลงนั้นคีย์อะไร เราก็ มาดูในกลุ่มคอร์ดของคีย์นั้น แล้ววิธีการจำ ที่ผมใช้นะผมจะเล่นทีละท่อนก่อนนะครับ เล่นทีละท่อนก่อนให้จำให้ได้ก่อนเพลงนี้ว่า มันจะไปคอร์ดอะไรต่อ แต่มันก็อยู่ในคีย์ของมันนะ จำทีละท่อน พอจำท่อนนี้ได้แล้วค่อยไปต่ออีกท่อนหนึ่ง ส่วนใหญ่เพลงมันจะเป็นคอร์ดวนนะครับ แล้วก็จะมีท่อนฮุกเพลงก็อยู่ในแนวนี้แหละคอร์ดวน พอท่อนแรกได้ปุ๊บท่อนต่อไปก็จะเหมือนกัน ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือเนื้อร้องไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าคอร์ดมันเหมือนกันทางเดินคอร์ดเหมือนกัน ทีนี้ก็ไปจำอีกทีก็คือท่อนฮุก อีกนิดนึงแต่อยู่ในคีย์มันนะ คีย์มันก็มีอยู่ 5-6 คอร์ดเท่านั้นเอง คีย์มันแต่ละคีย์เนี่ยเพลงบางเพลงมันไม่ใช่เอามาเล่นทั้งหมดหมดทุกคอร์ดนะครับ อย่างเพลงคีย์ E minor เนี่ยคีย์ E minor คีย์ G เนี่ยมันเป็นคีย์เดียวกันนะอย่างเพลงเรียนเราแล้ว เรียนและงานเพลงเรียนและงานนะครับมันจะมีแค่2คอร์ดนะ เพลงนี้มีแค่2คอร์ดทั้งเพลงเลยนะมันอยู่ในคีย์ G หรือคีย์ E minor นั่นแหละ มันมีอยู่5คอร์ดแต่ว่าการที่เอามาใช้มันก็เอามาใช้แค่2คอร์ดเอง แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเล่น ไม่จำเป็นว่าต้อง เพลงทุกเพลงต้อง เอาคอร์ดมาใช้หมดมันไม่ใช่แล้วแต่ว่าเราให้รู้ว่า คีย์เนี้ยกลุ่มคอร์ดมันกลุ่มคอร์ดอะไรครับเราจะได้เข้าใจในการที่เอามาใช้แล้วก็เอามาจำ ครับเทคนิคในการจำคอร์ด ครับ โอเคฮะเข้าใจไหมครับลองไปศึกษาดูแล้วกันนะ